จะเป็นยังไงเมื่อคนกลุ่มหนึ่งต้องเผชิญหน้ากันโดยมีจุดประสงค์เดียวกันคือเงินจำนวนมหาศาล สวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง Kuttey นำแสดงโดยอาจารย์กาปู คุมุตมิชรา และตาบู ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ปฐมบทปี 2003 ณ สถานีตำรวจแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ปาจีกำลังไต่สวนลักษมี หัวหน้ากลุ่มต่อต้านที่ถูกจับได้ว่าทำแบบนั้นไปทำไม เธอจึงตอบก็แค่ต้องการเสรีภาพ ทั้งจากเขาและเจ้านายของเขา นั่นก็ยิ่งทำให้เขาไม่เข้าใจ เพราะเธอได้ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ เธอจึงอ้างกฎของป่า ถ้าไม่เป็นผู้ล่าก็ต้องเป็นผู้ถูกล่า ไม่นานนัก กลุ่มต่อต้านก็ลอบเข้ามาช่วยลักษมี ซึ่งเธอก็สั่งให้จัดการเจ้าหน้าที่ทุกนายยกเว้นปาจี เนื่องจากช่วยเหลือเธอไว้ ก่อนจะให้ระเบิดเขาหนึ่งลูกพร้อมบอก หากวันหนึ่งเขาอยากหลุดพ้นจากการกดขี่ก็ให้ใช้สิ่งนี้ซะ บทที่ 1 มีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น 13 ปีต่อมา ปาจีกับเพื่อนชิโกปาว ซึ่งอยู่ในแก๊งโคเบร ถูกหัวหน้าแก๊งจับได้ว่าแอบไปให้ความคุ้มครองคู่อริ โดยมีหลักฐานเป็นภาพถ่าย ทั้งคู่จึงรีบขอโทษและขอร้องให้ไว้ชีวิต หัวหน้าที่เห็นทั้งคู่พอจะใช้งานได้ จึงสั่งให้ทั้งคู่ไปกวาดล้างแก๊งคู่อริครับ หลังโกปาวกับปาจีวางแผนเสร็จก็ไปหาคู่อริ ซึ่งตอนนี้กำลังจัดงานปาร์ตี้กันอยู่ และพอสบโอกาสก็จะเข้าไปเล่นงาน แต่โกปาวก็ดันโดนสาวๆผลักตกสระเสียก่อน พันธมิตรของคู่อริที่เห็นเขาจมน้ำจึงรีบไปช่วย และพอโกปาวได้สติก็เดินไปหยิบอาวุธ จากนั้นก็หันมาจัดการกับแก๊งคู่อริทว่าก่อนที่จะเล่นงานพันธมิตร มันก็เสนอสินค้ามูลค่า2 ล้านให้แลกกับการไว้ชีวิตมันทำให้โกปาวลังเล ต่างจากปาจีที่ไม่อยากขัดคำสั่งหัวหน้าแก๊ง สุดท้ายโกปาวจึงจัดการพันธมิตรตามที่ปาจีเสนอ แต่ก็จะหยิบกระเป๋าสินค้าไปด้วย ขณะทั้งคู่ขับรถออกมาอย่างอารมณ์ดี โดยปาจีไม่ลืมแซวที่โกปาวว่ายน้ำไม่เป็น ทันใดนั้นก็เจอด่านตรวจ แล้วทันทีที่เขายื่นบัตรประชาชนให้ดู พวกเจ้าหน้าที่ก็กรูกันเข้ามาจับพวกเขาครับณสำนักงานผู้ช่วยผบ.ตร.ตอนนี้ผู้ช่วยรู้หมดแล้วว่าทั้งโกเปากับปาจีถูกหัวหน้าแก๊งส่งไปจัดการคู่อริ โกเปาจึงรีบแย้งว่าพวกตนเป็นสายอยู่ที่นั่นและเป็นตำรวจน้ำดี แต่ผู้ช่วยก็ไม่เชื่อจนทั้งคู่ได้รู้คู่อริรอดชีวิตมาได้ ดังนั้นทั้งคู่จึงถูกผู้ช่วยสั่งพักงาน เจ้าหน้าที่ที่สนิทกับปาจีรู้อย่างนั้นเลยรีบมาบอกให้ลองไปคุยกับเจ้าหน้าที่หญิงชื่อแพมมี่ดู เนื่องจากตอนนี้เป็นคนโปรดของผบ.ตร.
ด้านโกปากับปาจีทั้งคู่ลองไปหาแพมมี่ซึ่งก็คุยกันอยู่สักพักจึงเข้าเรื่องที่ทั้งคู่โดนพักงานแพมมี่เลยบอกก็พอจะช่วยไหวถ้าทั้งคู่หาเงินมาได้คนละ10 ล้านนั่นจึงทำให้ทั้งคู่หนักใจ ทันใดนั้นเธอก็เห็นคนมายืนฉี่ใกล้ๆรถเลยจะไปบ่นก่อนจะพบนั่นเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานดังนั้นเลยชวนมากินข้าวด้วยกันเมื่อแพมมี่ได้คุยกับอดีตเพื่อนก็ได้รู้ตอนนี้เขาทำงานคุ้มกันรถขนเงินซึ่งก็ได้เงินเดือนสูงมากเพราะทุกวันต้องคุ้มกันเงินจำนวนหลายสิบล้านสักพักแพมมี่ก็เล่าเรื่องตลกให้ฟังว่ามีแมงป่องอยู่ตัวหนึ่งต้องการข้ามแม่น้ำไปหาแฟนและพอหันไปเห็นกบก็วานกบช่วยพาข้ามแม่น้ำทีแต่กบก็กลัวแมงป่องต่อยแมงป่องจึงหัวเราะออกมาเพราะถ้าต่อยมันก็จะจมน้ำไปด้วยกบเลยตอบตกลงทว่าพอมาถึงครึ่งทางแมงป่องก็ต่อยกบทำให้กบสงสัยแมงป่องทำแบบนี้ไปทำไมแมงป่องเลยบอกเหตุผลน่ะไม่มีหรอกก็เพราะมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดและนี่ก็คือตัวตนของมันซึ่งพอเล่าจบทั้งหมดก็หัวเราะออกมายกเว้นโกเปาที่จ้องมองไปยังรถขนเงินหลังโกเปากับปาจีแยกตัวออกมาปาจีที่เห็นโกเปาจะทิ้งตนก็ขู่จะแฉเรื่องราวทั้งหมดแต่ก็โดนมันขู่กลับว่าเจ้าหน้าที่ทั้งกรมเป็นพวกของมันนั่นเลยทำให้ปาจีเครียดมากดังนั้นพอปาจีกลับมาบ้านจึงหยิบระเบิดที่ลักษมีให้มาและดึงสลักออกซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่โคเปาไปนัดเจอกับพรรคพวกยังร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อวางแผนจัดการกับรถขนเงินและไม่ต้องกังวลเรื่องอาวุธเพราะโกเปาจะจัดการเรื่องนี้เองแล้วภาพก็ตัดมาที่โกเปากับพรรคพวกมาดักจัดการรถขนเงินแต่โดยที่ฝั่งนั้นก็เป็นมืออาชีพเช่นกันต่างฝ่ายจึงต่างสูญเสียหลังโกเปาควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ก็ขึ้นไปบนรถขนเงินจึงไปเจอคนเฝ้าซึ่งคนเฝ้าก็บอกเปิดเซฟไม่ได้เพราะกุญแจอีกดอกอยู่กับอีกคนที่หนีไปได้ ทันใดนั้นคนที่หนีไปก็วกกลับมาเล่นงานโกเปาจึงเล่นงานกลับจนได้กุญแจมาและพอรู้ตัวเองรอดเพียงคนเดียวก็ไปขู่คนเฝ้าให้ขับรถพาหลบหนีโดยไม่รู้เลยว่าคนขับรถรอดชีวิตและได้ไปขโมยมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งก่อนจะโทรรายงานว่าโกเปากำลังจะไปทางไหนด้านโกเปาขณะกำลังโล่งใจที่รอดมาได้ก็มีรถคันหนึ่งพุ่งมาชนรถขนเงินจากด้านหลังอย่างแรงจนทำให้เขาหมดสติสักพักก็มีชายหญิงคู่หนึ่งลงมาจากรถและเล่นงานคนเฝ้าตู้เซฟบทที่2ไปแคนาดากันไหมก่อนหน้านี้ไม่นานนักโกเปาได้มาหาหัวหน้าแก๊งเพื่อจะมาขอยืมอาวุธทันใดนั้นลูกสาวของหัวหน้าแก๊งก็มาขอหัวหน้าไปหาเพื่อนซึ่งหัวหน้าก็ไม่ขัดอะไรเพียงแต่จะต้องให้ลูกน้องชื่อแดนติดสอยห้อยตามไปด้วยก่อนจะหันไปตกลงกับข้อเรียกร้องของโกเปา ระหว่างทางไปหาเพื่อน จากบทสนทนาก็ทำให้ได้รู้ แดนกับลูกสาวแอบคบหากันแบบลับๆ และเธอก็เบื่อชีวิตที่อยู่ใต้อำนาจของพ่อแบบนี้เต็มทน ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับเขา จากนั้นก็จอดรถและมีอะไรอะไรกัน หลังเสร็จกิจ ลูกสาวก็เสนอให้หนีไปแคนาดาด้วยกัน เพราะมีเพื่อนฝูงอยู่ที่นั่น แต่ก็ติดที่ไม่มีเงินไป ทันใดนั้นแดนก็เหลือบไปเห็นโกปาวกำลังเข้าไปในร้านอาหาร จึงคิดอะไรขึ้นมาได้ ดังนั้นเลยเข้าไปแอบฟัง จนรู้แผนการของโกปาวทั้งหมด แล้วภาพก็ตัดมาที่แดนกับลูกสาวแอบขับรถตามโกปาวจนได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แดนที่เห็นโกปาวรอดไปได้ จึงขับรถพุ่งชนรถขนเงินเขาอย่างแรง ก่อนที่ทั้งคู่จะลงไปจัดการคนเฝ้า จากนั้นก็ลากร่างไปไว้ในรถเพื่อทำลายหลักฐาน ส่วนโกปาวก็แค่ลากลงจากรถ เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่คิดว่าโกปาวเป็นคนลงมือ ก่อนที่แดนจะขับรถขนเงินออกไป เมื่อโกปาวได้สติ ก็พบคนขับรถขนเงินขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี เลยขู่ให้ขี่รถพาเขาตามรถขนเงินไป ส่วนแดนกับลูกสาวที่กำลังดีใจ เพราะทำสำเร็จตามแผน แดนก็บอกให้เธอไปดูกุญแจเปิดตู้เซฟที่ด้านหลัง ทันใดนั้นแดนก็ถูกยิงด้วยฝีมือของปาจี บทที่ 3 กลุ่มถั่วลิสง แล้วภาพก็ย้อนกลับไปตอนที่ปาจีดึงสลักระเบิดออก ทันใดนั้นแพมมี่ก็โทรมาบอกว่าจับกลุ่มพวกปิกัสโซได้ ซึ่งพวกนี้ก็พูดพาดพิงถึงเขาด้วยทำให้เขาหนักใจก่อนจะเสียบสลักระเบิดกลับ แล้วรีบไปหาเธอ เมื่อปาจีมาเจอแพมมี่ก็รีบบอกไม่ขอเป็นพยานในการจับกลุ่มพวกปิกัสโซให้ เพราะเคยใช้บริการอาวุธ จนได้รู้ที่เธอเรียกมาไม่ใช่เรื่องนี้ แต่เพราะหนึ่งในพวกปิกัสโซดันรู้จักกับคนขับรถขนเงิน เธอเลยวางแผนจะขโมยเงินนั่น โดยให้เขามาช่วยด้วยอีกแรง เขาจึงทำท่าปฏิเสธ แต่พอเธอยื่นข้อเสนอจะให้เงินเขา10 ล้าน รวมถึงหลุดคดี ก็ตอบตกลงในที่สุด โดยที่กลุ่มปิกัสโซจะช่วยด้วย และกับหลุดคดีเช่นกันทว่าพอทั้งหมดไปเจอคนขับรถ และรู้แผนการทั้งหมดก็ดันมีปัญหา คือคืนนี้คนขับรถลางาน จึงจะไม่ขอเข้าร่วม แต่พอโดนสายตาข่มขู่ก็บอก ถ้าคืนนี้คนขับอีกคนไม่มาทำงาน เขาก็ต้องเข้างานแทน ดังนั้นทั้งหมดจึงรีบไปหาคนขับรถคืนนี้หรือเป้าหมาย โดยก่อนลงมือ คนขับรถก็เสนอให้สร้างกลุ่ม WhatsApp เพื่อติดต่อกันได้ง่ายๆ แพมมี่เลยเสนอให้ตั้งชื่อกลุ่มว่าถั่วลิสงที่เธอชอบกิน หลังแพมมี่รู้ที่อยู่คร่าวๆของเป้าหมาย ก็บอกให้ทุกคนช่วยกันตามหา แต่พอได้เจอหน้ากัน หมอนั่นก็ดันวิ่งหนี เพราะคิดว่าพวกตำรวจจะมาจับ ทว่าก็จนมุมตรงสะพานข้ามรถไฟ หมอนั่นที่กลัวเลยปีน barrier ไปก่อเสาไฟ ทุกคนจึงกล่อมให้หมอนั่นลงมา ทันใดนั้นคนขับรถก็ตามมาทันพอดีทำให้เป้าหมายงุนงงก่อนพลัดตกลงไป นั่นเลยทำให้ทุกคนตกใจและก็ส่งผลให้คนขับรถถูกตามตัวไปทำงานวันนี้จนได้เมื่อถึงเวลาลงมือขณะทั้งหมดมาดักรอยังตำแหน่งที่วางแผนไว้คนขับรถก็โทรมาบอกด้วยน้ำเสียงตกใจว่าถูกซุ่มโจมตีและพวกนั้นกำลังมุ่งหน้าไปทางที่ดักรอดังนั้นปาจีจึงตั้งท่าเตรียมพร้อมและยิงทันทีเมื่อสบโอกาสหลังแพมมี่เห็นรถขนเงินตกไหลทางพวกปิกัสโซก็รีบไปที่รถเพื่อจัดการกับตู้เซฟแต่ก็พบมีคนอยู่ในรถพอถูกยิงโต้ตอบปาจีเลยจะจัดการให้แต่พอเห็นเป็นลูกสาวของหัวหน้าแก๊งก็ตกใจเช่นเดียวกับแพมมี่และโดยที่ไม่อยากมีเรื่องกับหัวหน้าแก๊งปาจีจึงออกไปแสดงตัวเพื่อให้ลูกสาวออกมาคุยกันแต่หล่อนก็ยังไม่ไว้ใจแพมมี่เธอจึงบอกเคยเลี้ยงหล่อนตอนยังเด็กและก็เคยช่วยชีวิตหัวหน้าแก๊งสุดท้ายหล่อนจึงยอมลดอาวุธซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่โกเปามาถึงพอดีทั้งหมดจึงหันไประดมยิงใส่โกเปาแต่ก็โดนคนขับรถซะมากกว่าโกเปาเลยไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตเมื่อโกเปารวบรวมแรงลุกขึ้นพอเห็นปาจีกับแพมมี่ก็ตกใจปนสงสัยทุกคนมาทำอะไรกันที่นี่ยิ่งเจอแดนกับลูกสาวกอดกันก็งงเข้าไปใหญ่แต่สุดท้ายก็ได้รู้ทุกคนมีจุดประสงค์เดียวกันคือเงินจำนวนมหาศาลในรถด้านโกเปาเขาเสนอให้นำเงินมาแบ่งกันและขอร้องให้ทุกคนทิ้งอาวุธแต่พอนับ1 ถึง 3กลับมีเพียงเขาที่ทิ้งอาวุธจึงบ่นทุกคนก่อนจะนับ1 ถึง 3อีกครั้งซึ่งคราวนี้ทุกคนถึงยอมทิ้งอาวุธทำให้มันระเบิดหัวเราะออกมาก่อนควักอาวุธที่ซ่อนไว้ด้านหลังพร้อมบอกพระเจ้ามีเพียงองค์เดียวทว่าก่อนจะจัดการทุกคนแพมมี่ก็ยิ้มออกมาโกเปาจึงได้เห็นปาจีกำลังจะดึงสลักระเบิดมันที่กลัวเลยโยนอาวุธทิ้งและบอกแค่ล้อเล่นเท่านั้นหลังทุกคนตกลงจะแบ่งเงินกันพวกกลุ่มต่อต้านก็ผ่านมาทางนี้พอดีทุกคนจึงรีบหนีไปที่บ้านร้างแต่หัวหน้ากลุ่มหรือลักษมีก็ดันตามมาเจอปาจีที่เห็นเธอเลยจะลองออกไปเจรจาซึ่งทีแรกโกเปาก็ไม่เห็นด้วยแต่พอเห็นทางนู้นมีคนมากกว่าก็ยอมให้ปาจีออกไปเจรจาในที่สุดเมื่อปาจีเดินออกไปลักษมีก็จำเขาได้ว่าเคยช่วยชีวิตเธอไว้เลยจะยอมไว้ชีวิตทุกคน ทุกคนที่ได้ยินอย่างนั้นเลยทยอยกันเดินออกมายกเว้นโกเปาที่ไปเจอคลังอาวุธเข้าเสียก่อนดังนั้นพอเห็นพวกมันเผลอจึงโผล่มายิงใส่ทุกคนแล้วก็เกิดการต่อสู้ขึ้นซึ่งฝ่ายต่อต้านก็ไม่ยอมแพ้จนทำให้พวกปิกัสโซถูกจัดการตามมาด้วยแดนที่ถูกลักษมียิงทำให้ลูกสาวเจ็บใจจึงเล่นงานลักษมีกลับแพมมี่ที่เห็นลูกสาวเสียใจจึงเข้าไปปลอบก่อนจะจัดการหล่อนวินาทีนั้นเองแพมมี่ก็ถูกโกเปาเล่นงานส่วนปาจีก็ตรงเข้าไปจะจัดการโกเปาแต่ก็ถูกอาคารถล่มลงมาใส่เสียก่อนและสุดท้ายก็เป็นโกเปาที่รอดมาได้เพียงคนเดียวหลังโกเปานำลังเงินไปซ่อนขณะจะกลับมาทำลายหลักฐานก็พบแพมมี่ยังมีชีวิตอยู่และถือระเบิดไว้ในมือ ทำให้มันตกใจเลยเสนอแบ่งเงินกันคนละครึ่งและจะแต่งเรื่องหลอกทุกคนเพื่อจะได้รอดคดีแถมเผลอๆอาจได้เหรียญเกียรติยศด้วยอีกอย่างต่อให้จัดการมันไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเธอเลยหัวเราะออกมาก่อนบอกเหตุผลน่ะไม่มีหรอกและนี่แหละคือตัวตนของเธอจากนั้นก็โยนระเบิดออกไป แล้วภาพก็ตัดมาที่โกปารอดชีวิตและได้โกหกทุกคนว่าหลังออกจากร้านอาหารก็กะจะไปเที่ยวต่อแต่ดันไปเจอแก๊งโคเบกำลังจัดการรถขนเงินพวกเขาเลยเข้าไปช่วยทว่าจู่ๆกลุ่มต่อต้านก็โผล่มาพวกเขาจึงต่อสู้สุดฤทธิ์จนเหลือเขาปาจีและแพมมี่ซึ่งหลังรัศมีจัดการปาจีก็จะใช้ระเบิดจัดการทั้งคู่แต่แพมมี่ก็เสียสละผลักเขาออกจากรัศมีของระเบิดทำให้เขารอดมาได้และจากเหตุการณ์นั้นทางผบ.ตร.เลยมอบเหรียญเกียรติยศให้กับโกเปาครับก่อนจบ3 สัปดาห์ต่อมาหลังโกเปาหายดีก็กลับไปเอาเงินที่ซ่อนไว้จากนั้นก็พาครอบครัวไปพักยังโรงแรมสุดหรูกันอย่างมีความสุขทว่าขณะกำลังอาบน้ำอยู่นั้นนายกรัฐมนตรีของอินเดียก็ประกาศว่าจะยกเลิกธนบัตร500กับ 1,000 รูปีเพื่อกวาดล้างเงินผิดกฎหมายนั่นจึงทำให้โกเปาเจ็บใจมากเพราะเงินที่มีในตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงเศษกระดาษไร้ค่าสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งที่มีเป้าหมายอย่างเดียวกันคือเงินจำนวนมหาศาลโดยไม่สนวิธีการที่จะได้มาแต่พอได้มาแล้วทุกคนก็ทะเลาะกันเพื่อชิงเงินนั่นทว่าสุดท้ายกลับไร้ค่าเมื่อนายกประกาศยกเลิกใช้ธนบัตร ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Kuttey หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.6 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ